เอาเงินไปเลยเอาไหนล่ะเอาแจกเงินพวกคุณไม่ต้องเล่นเกมเฮียนี่แล้วเอาเงินไป เอาเนมาหวัดดีผมจะมาบอกทุกคนว่าเอาเงินไปใช้หนี้ไม่ต้องเล่นเกมเฮียนี่แล้วกลับบ้านกลับบ้านทุกคน ไม่ต้องเล่นเกมเอาเงินไปเอาเงินเราไปแล้วไม่ต้องเล่นเกมบ้านี่ผมเคยผ่านเกมนรกนี้มาก่อน
คน ที่ ใช่ ใช่
นิ่งไว้ กูบอกให้นิ่งไว้ควายเอ้ยเอาเงินไปแล้วกลับบ้าน
นิ่งไว้สิ เอาเงินไปทุกคน
โอ้ยตายกันหมดไม่โอ้ยข้างหน้ากูเลยโอ้ยกูบอกให้นิ่งไว้
นิ่งไว้มันจะกระโดดทำไมไอ้สามค้น
โอ ไป รอดแล้วมาเอาเงินทางนี้มาเอาเงินทางนี้ไปเอาเงินไปแล้วกลับบ้าน
โอ้โหดูไหล ดูหลายคนเลย
Take my money and go back your home เอาเงินฉันไปแล้วกลับบ้านกลับไปให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ยายให้หมาให้แมวให้รัฐบาลจ่ายมันให้หมดใครมีหนี้มีค่าน้ำค่าไฟจ่ายไปภาษีจ่ายเอาไปจ่ายแล้วเลิกเล่นเกมบ้านี่โอ้โหคนมาเพียบเลย
เอาไปเอาไปเลยเอาไปเลย
<laughs> คนมาเพียบเลย กูได้คอนเทนต์แล้วกูได้คอนเทนต์แล้ว
กลับบ้านไปทุกคนกลับบ้านไป
ทุกคนกลับบ้านไปไม่ต้องเล่นเอาเงินไป
ใช่
เอาไปเลยคนละ
ไปไป
30,000ไปอันเนี้ย40,000 ดอลลาร์เลยอะกลับบ้านไอ้พวกโลภมากเอาไป100,000
เอาไปเอาทั้งตู้เซฟเลย
ดอลลาร์ไปกูไม่ต้องทำแล้วแม่งคลิป YouTube เนี่ยไปด่านนี้ทุกคนต้องตั้งสติ
เอาไปเอาไป มันก็ดีนะไม่ใช่เหรอ
ตั้งใจเล่นเข้าใจไหมถ้าไม่อยากเล่นเอาเงินกูไปแล้วโดดลงหลุมตายหาไปซะ
แต่มีคนเคยผ่านด่าน ได้วงกลม
วงกลมวงกลมสบายสบาย
หายแล้ว
อย่าใจร้อนทุกคน ตั้งนั่นไงกูบอกมึงคนแรกเลย <laughs> ทำเสียชื่อหมดเลยจิมมี่ คนละ multiverse นี่เนมายังเดินตามหลังจิมมี่อะ
เอ้าตกเอ้าชิบหาย
เนมายังเดินตามอะเนมายังตามรอยเท้าผมอะมา <coughs> โอ้ยอย่าโยนใส่กูเลื่อนรถ นี่แน่ ไปแล้วถ้าไม่ไปกูโยนใส่มึงตายนะตั้งสติไม่งั้นทุกคนจะได้เริ่มต้นใหม่ <coughs> เร็วๆมีเวลา1 นาทีถ้าไม่อยากไปเจอกับผู้สร้างเซิร์ฟ ฮึบ
โอเคสวย
เข้าไป วิ่งมาทุกคนเร็วไอ้เฮียกูจะตายไอ้สัตว์
แล้วมาแล้ว
มึงเอาเหรอมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอไอ้สัตว์ <laughs> เนมาเร็วเนมา นายต้องไปเตะบอลต่อนายจะมาตายที่นี่ไม่ได้มันพ่นสเปรย์ใส่ผู้คุม <laughs> เดี๋ยวทำมั่งทำมั่งทำมั่งมาผู้คุมชุดมึงไม่เท่เลยว่ะไอ้เชี่ยคนหล่อไอ้เนมาถ่ายรูปเอาเงินฉันไปเนมากลับไปเตะบอลซะด่านนี้ทุกคน moonwalk ขึ้นไปเลยไม่ต้องรีบมันไปถึงอยู่แล้ว
เราถามทุกคนที่ว่าเราจะพยายามยับตังค์
moonwalk ขึ้นไปเลย ยิ้มใครจะถ่ายรูปกับจิมมี่มาแล้วใครจะถ่ายรูปกับผมมาแล้ว
ทุกคนเลือกสีส้ม มาจิมมี่มีสองคนครับมาเลย
ไม่ถ่ายกับกูสักคนไอ้เหี้ยหนีหมดเลย <laughs> ไป